ตอนนี้ผมก็มาอยู่บริเวณที่หน้าโรงรถจักรดีเซลสมุทรสาคร วันนี้ก็มาถ่ายอัปเดตนะฮะ ก็ ตัดเจ้า เอ็น เค เอฟ หนึ่งสองศูนย์เจ็ด ออกนะครับ เอา เอ็น เค เอฟ หนึ่งสองหนึ่งห้า มาพ่วงแทน เดี๋ยวเราก็จะมาดูร่องรอยนะครับ ว่า ได้รับความเสียหายมากน้อยแค่ไหนนะ คันแรกก็จะเป็น เอ็น เค เอฟ หนึ่งสองหนึ่งสอง นะครับ เนี่ยตามคลิปเลยนะฮะ หนึ่งสองหนึ่งสอง ก็เมื่อวานเท่าที่สังเกตเนี่ยบันได จุดนี้นะฮะก็มีงอ แต่ตอนนี้ก็มีการดัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนด้านข้างตัวรถก็ มีรอยสีนะฮะสีตัวรถของรถกระบะเมื่อวานที่ชน ก็ หนึ่งสองหนึ่งสองก็ได้รับความเสียหายไม่มากเท่าไหร่นะครับ โดยรวมก็ยังโอเคอยู่ คันต่อไปเป็น ที เอส เอ็น หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ ฮะ อ่าคันนี้เมื่อวานก็ บันไดบริเวณนี้งอนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีการ ดัดให้อยู่สภาพเดิม ส่วนด้านข้างตัวรถนะฮะก็มีรอยขีดข่วน นี่ครับมีรอยขีดข่วนมีรอย รอยฉีกของตัวสแตนเลสนะฮะ ก็ตัวบันไดนะครับฝั่ง ช่างเครื่องนะก็ งอพับ ส่วนด้านหน้าก็ไม่มี ได้รับความเสียหายนะ คันสุดท้ายเป็น เอ็น เค เอฟ หนึ่งสองศูนย์สอง นะครับ คันนี้ไม่ได้รับความเสียหายอะไรนะ เนื่องจากว่าเป็นคันอยู่คันท้ายนะครับ ก็ริ้วนี้ยังใช้ สามริ้วเดิมนะครับ เปลี่ยนแปลงแค่ เอาหนึ่งสองหนึ่งห้ามา แทนหนึ่งสองศูนย์เจ็ดนะครับ ก็ขอให้ หนึ่งสองศูนย์เจ็ดกลับมาทำขบวนไวๆนะ เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ก็หนักหนาพอสมควร ก็ถือว่าเป็นการพักไปในตัว